สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเด็กจิ๋วจะมา Dinosaur Planet ค่ะ แต่วันนี้เด็กจิ๋วไม่ได้มาเล่นกับไดโนเสาร์ธรรมดานะคะ เด็กจิ๋วจะมาต่อสู้กับไดโนเสาร์เลยค่ะ
ต่อสู้ด้วยอะไรคะ
ปืนฉีดน้ำค่ะเอาปืนฉีดน้ำไปไหนอะ
อ้าว
อ๋อ
เตรียมพร้อมไหมคะ
เดี๋ยวครับ
ลุยค่ะ
โย่ ดีนะคะวันนี้อากาศเย็นสบายมากเลยค่ะเย็นสบายจนเหงื่อแตกค่ะ
เย็นไหมครับ
เย็นสัก40 องศาได้นะเนี่ยดูสิ
ว่าเป็นวันที่ร้อนที่สุดในโลกไหมฮะ
ไม่ขนาดนั้น
เย้มาถึงแล้วค่ะ
<laughs> ดูหมดแรงมากเลยครับเด็กจิ๋ว
ร้อนมากยังไม่ทันเข้าไปก็หมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะไป ticket เบอร์เคาน์เตอร์ ไปดูสิ
บ้านพร้อมลุยพร้อมลุยเลยค่ะ
ใครจะรับ
โอ้ยเขาฉีดมาแรงมากเลยจิ๋ว ฮะ
มีคนเอากล้องโกโปรติดไว้กับคันในรถเนี่ย
จริงเหรอ
ไม่จริงนะคะในรถอากาศเลยเนี่ย เห็นไหม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แค่นี้ก็เปียกแล้วเนี่ย แว่นตาปลาเป็นคราบเลยอ่ะ
เหรอ
ครับเนี่ย
น้องพิมไม่เล่นน้ำเหรอ
อ๋อเดี๋ยวเล่นแน่ เจ๊สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไปนู่น เป็นคน เลือกคนที่ระแวงอยู่ตลอดเวลาอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับเด็กๆด้วยค่ะ โอ้ แหมลีลาเยอะเหลือเกินนักแสดงฝ่ายชายของเรา ช่วงแรกไปจังหวะช้าๆกันก่อนนะคะ ท่ายากต หล่อสองคนนี้
หัวใจไม่แตกต่างอยู่ในเมืองไทยเราก็อยู่มาจนชินก็พี่ก็เคยกินก็พี่ก็เคยไปเราไปเอามาวางชวนฝรั่งให้รักไทยสนุกด้วยกันไปหัวใจไม่แตกต่าง
แล้วก็ตอนนี้มาอีกแล้วค่ะ พี่แรปเตอร์ พี่แรปเตอร์มาอีกแล้ว ชิดห่างเอาเขาไม่ให้ ไหวไหมไหวไหม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ห่างห่างชิด ไหวไหมเนี่ย มีไหวไหมอ่ะมีใครทำได้ดีกว่านี้ไหมโอ้พี่แรปเตอร์ไม่โอเคเลยอ่ะเดี๋ยว พี่งอนเข้ามาพี่งอนเข้ามานี่ ชิดห่างห่างเอ้า ห่างชิด ชิด ชิดห่าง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 ชิด ห่าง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 ชิดชิดห่าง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 ชิดเอ้าห่าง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 ชิด
นอกจาก Dek jew Chill Out แล้วมีอีกตั้ง4ช่องนะคะช่องที่1ค่ะช่องเด็กจิ๋วนิวทอยนะคะช่องที่2ช่องเด็กจิ๋วแอนด์ดรกอนนะคะช่องที่3ค่ะ Little Chef ค่ะช่องที่4ค่ะ Small World นะคะ มีตั้ง4ช่องนะคะคือน้ำพิมพ์ฝากเพื่อนๆ Subscribe ให้ครบทุกช่องเลยนะคะบ๊ายบาย